สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการของผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เนี่ย เรื่องเข้มมุกดาเนี่ยนะครับ ก็อาจจะวิเคราะห์เรื่องฝรั่งเศสอะไร ไปแล้ว แต่ทีนี้เนี่ยผมมีประเด็นอันหนึ่งที่อยากจะมาวิเคราะห์เพิ่มเติมนะครับ ก็เกิดจากแฟนคลับต่างๆนี่แหละที่เมนเข้ามานู่นนี่นั่นผมเห็นประเด็นอันหนึ่งนะซึ่ง อันนี้ก็ยังมารบกวนจิตใจของแฟนคลับทุกคนนะครับ ก็คือเรื่องของพี่คนนั้น นะครับจริงๆไม่ค่อยอยากจะไปโยงมากนะครับ แล้วก็แบบเนี่ยผมเมื่อกี้ผมอัดคลิปของยูพิงนะอะไรต่างๆ ไปส่วนหนึ่งเพราะเขาคอมเมนต์ถามมา ผมก็ยังย้ำอีกครั้งนึงว่า อันเนี้ย ผมก็ถ้ามีอะไรก็คอมเมนต์ถามมาได้นะครับ แล้วให้ผมอยากทำคลิปอะไรเมนต์มานะครับ แต่ผมต้องพูดเรื่องนี้เพราะว่าแฟนคลับหลายคนก็ท้อใจนะครับคุณป้าหลายๆคนก็ท้อใจว่าเนี่ยหลายครั้งเนี่ย ดูเหมือนกับว่าเขาบอกว่า คุยกับพี่คนนั้นอยู่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ ผมบอกงี้ก่อนเลยว่าหนึ่งเวลาเราเชียร์อะไรเนี่ยเราอย่าไปคิดอะไรเยอะนะครับ ถ้าเราแบบว่าไปคิดนู่นคิดนี่ เครียดแล้วไม่มีความสุขแล้วผมว่าอาจจะไม่ใช่ก็ได้ หรือต่อให้ใช่เนี่ยนะผมว่าเรื่องความรักนะนี่ก็เคสยูพิงหรือว่ายูทิสาผมก็วิเคราะห์ไปแล้วนะฮะว่าหลายครั้งมันพลิกได้อย่างที่ผมบอกเสมอไงว่า มาถึง คบกับคนนี้นานหรือถ้าเปลี่ยนมาแต่งงานคนนี้ภายในเวลาไม่นานนะมีเยอะนะไม่อันนี้ผมไม่ได้เจาะจงมันเคสใดเคสหนึ่งเยอะมากหรือแม้กระทั่งเป็นแฟนเนี่ยก็พร้อมจะเปลี่ยนอันนี้ผมมองว่าไม่ใช่เรื่องความหลายใจนะคือถ้าหลายใจเนี่ยนะมันต้องเปลี่ยนแบบ เยอะแบบเข้าใจว่าปีหนึ่งแบบ5คนอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าแบบคบกับคนนี้มานานแล้วมาเปลี่ยนคนนี้อันเนี้ยผมไม่ได้มองว่าหลายใจเพราะว่า อ่ะแค่2คนไงหรือ3คนเนี่ย โอเคแล้วเขาไม่ได้คบกันก่อนหรืออะไรแบบนี้มันเหมือนกับว่ามันเข้ามาเองหรืออะไรแบบนั้นบางทีเรื่องความรักเนี่ยผมว่ามันยากนะ ใช่ไหมครับเพราะงั้นเนี่ยอย่างเคสของอันเนี้ย เข้มมุกดาใช่ไหมครับพี่คนนั้น ถามว่า ในเมื่อ ไม่ว่าจะเป็นเพราะงานหรือเพราะอะไรก็แล้วแต่นะพอเข้มมุกดา เกิดความสัมพันธ์กันมากๆเนี่ยก็เป็นไปได้ว่าที่จะแทนที่นะแต่ผมมองอย่างนี้นะครับว่าต้องย้ำนะย้ำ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 ซึ่งแฟนคลับก็ดีไม่ได้ไปพูดถึงพี่คนนั้นเยอะแต่มีพูดถึงในเชิงของน้อยใจบ้างว่าแบบดูเหมือนแบบ มุกดาเขาก็แบบ ยังไม่เปิดใจให้เข้มนะ อะไรอย่างเงี้ย คือเขาไม่ได้พูดคำนี้เป๊ะๆนะแต่ผมอ่านได้ผมก็อยากให้กำลังใจแล้วก็ อยากวิเคราะห์ตรงนี้ว่าหนึ่ง ผมเฉยๆกับพี่คนนั้นนะผมคิดว่าทุกคนก็มีสิทธิ์นะพี่เขาก็มีสิทธิ์ เข้มก็มีสิทธิ์นะก็แข่งกันผมใช้คำนี้ว่าแข่งกันนะครับส่วนพี่เขาจะเสียเปรียบตรงที่ว่าเฮ้ยแบบเขาไม่น่าอันนั้นเขาก็เลือกเองที่จะไม่พยายามพูดออกมาอันเนี้ยก็ได้แต่เราก็ไม่ต้องไปว่าเขานะครับทีนี้ถามว่ามุกเปิดใจไหมอย่างที่ผมบอกว่าปรากฏการณ์กำไรเนี่ย หลุยส์วิตตองเนี่ยเปิดใจนะเพราะว่ามาพูดคำว่ามุงมิงเนี่ยซึ่งถ้าผู้หญิงเขาระมัดระวังตัวเขาจะไม่พูดประโยคนี้ว่าเนี่ย เข้มแต่ก่อนก็ดูเหมือนเป็นคำพูดธรรมดาแต่ผมว่ามันมีนัยยะนะครับว่าแต่ก่อนดูแบบ อะไรอะดูห้าวๆตอนนี้มันเริ่มมุงมิงแล้วนะ แล้วก็แต่ประโยคนี้ก็ยังไม่เท่าไหร่มีประโยคอย่างหนึ่งว่าหัวของเข้มเขาว่างเปล่าคือคล้ายว่าไม่มีความรักหรือไม่มีอะไร คือมันพูดยังไงคือมันเหมือนกับเป็นอย่างนั้นดังนั้นเนี่ยผมว่าเขาก็ดูว่าเข้มจะยังไงใช่ไหมครับส่วนพี่คนนั้นก็อาจจะดูเหมือนกันหรือไม่ดูหรืออะไรก็แล้วแต่นะก็ว่ากันไปไงคือพี่คนนั้นเนี่ยเผอิญไม่ค่อยมีข่าวไม่มีข้อมูลก็เลยไม่รู้ว่ายังไงไงนะแต่ในท่ามกลางตรงนั้นเนี่ยผมคิดว่าเข้มมุกดาเริ่มมีโอกาสขยับเข้ามาเรื่อยๆนะขยับเข้ามาเรื่อยๆและหลายครั้งเนี่ยนะ คือยังไงอะหลายครั้งเนี่ย ก็ต้องปล่อยให้เวลาไปเรื่อยๆนะฮะแล้วผมคิดว่าแรงเชียร์จากแฟนคลับนี่ก็สำคัญนะหลายครั้งเนี่ยพอเชียร์ไปเรื่อยๆเนี่ยก็เปิดใจนะแต่ผมก็บอกไว้อย่างหนึ่งว่าการเชียร์ของเราไม่ควรจะเป็นการกดดันนะซึ่งแฟนคลับหลายครั้งเขาบอกรอได้แล้วเขารอมาหลายปีแล้วเขาก็ปล่อยให้ไปเรื่อยๆใช่ไหมแม้แต่ทริปฝรั่งเศสเนี่ยผมคิดว่าถ้าไม่กดดันนะ มุกดาเขาก็ไป ใช่ไหมไปก็ก็ได้ไปเที่ยวฝรั่งเศสเข้มก็สนิทกันอยู่แล้วก็ไปด้วยกันนะแต่ส่วนจะแบบยังไงพัฒนาไม่ต้องสนใจเก็บโมเมนต์ไปเรื่อยๆคือคล้ายๆว่า ทีมของเราเนี่ยนะคิดบวกต่อยไปเรื่อยๆยับไปเรื่อยๆเห็นไหมดูมวยเนี่ยยับไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ทำคะแนนได้ นะครับแล้ว มีประโยคนึงที่ทำให้ผมต้องมาทำคลิปนี้ผมบอกเลยว่าผมรู้แล้วว่าทำไมถึงต้องมาทำเขาบอกว่าเข้มบางทีก็ดูแบบผมจำคำพูดเป๊ะๆไม่ได้กึ่งๆว่าเศร้าคือมองว่าแบบมุกก็ยังอยู่กับพี่คนนั้นผมว่าผมไม่แน่ใจผมไม่คิดว่าเป็นขนาดนั้นต่อให้เป็นนะผมว่าแป๊บเดียวเพราะว่าเข้มเขาเป็นคนที่สู้ชีวิตมาโหแบบถ้าคุณดูชีวิตเขานะ ที่เขาบอกว่าโหแบบช่วงนั้น ข้าวไม่มีกินหรือว่าน้ำแทบจะไม่มีกินนะแล้วเขาพลิกกลับมาได้ผมว่าคนระดับนี้ ไม่มีทางหรอกที่จะมาท้ออะไรง่ายๆเขาลุยอยู่แล้วนะครับแล้วผมบอกไว้แล้วนะว่าคนชอบไปโค้ดคำว่า เข้มชอบทางอะไรนะ ทางโป่งทางโล่งทางสะดวกใช่ไหมผมบอกย้ำไปแล้วว่าทางขรุขระเข้มก็เดินก็ลุย นะครับไม่มีอะไรมาห้ามอาจจะมีความกังวลอะไรนิดๆหน่อยๆ ผมว่า ไม่ขนามือเข้มเดินหน้าแน่นอนแล้วก็ บางคนมองว่าดูเหมือนเข้มมีท่าทีที่จะไม่ เขาเรียกว่าแบบยังไม่มีท่าทีต่อมุกดาก็มีนะ แต่ผมมองว่าบางครั้งก็เหมือนจะเป็นอย่างนั้นแต่ผมว่าไม่ใช่อ่ะ เข้มเขาแบบ บางทีเขาอาจจะเขินด้วยส่วนหนึ่งถึงแม้จะไม่เท่ายูโรนะแต่ก็ต้องมีนะครับแล้วเขาก็คงจะกลัวว่าถ้าไปพูดอะไรมากๆเนี่ยเดี๋ยวมุกดาก็จะแบบห่างเหินหรือว่ากลัวว่าจะมาจีบแล้วจะห่างเหินผมว่าเป็นประเด็นแบบนี้มากกว่านะผมยังเชื่อมั่นในตัวเข้มนะแล้วอย่างหนึ่งนะถึงแม้เข้มอาจจะมีข่าวกับคนอื่นบ้างแต่น้อยมากเห็นไหมถ้าเกิดว่าเป็นดาราระดับนี้ถ้าเกิดว่าเขาจะไม่นั่นกับมุกดาจริงๆหรือเขาไม่รอจริงๆนะ มันต้องมีข่าวกับดาราคนอื่นมากกว่านี้แล้วมันไม่มีไง เพราะฉะนั้นผมก็เลยมองว่าอันเนี้ยทางมาทางนี้แล้วส่วนมุกดาก็เหมือนกันนะถึงแม้จะมีข่าวพี่คนนั้นแต่ผมว่า ทางเข้มมาแรงกว่า นะครับส่วนจะแซงในท้ายที่สุดหรือไม่อันนั้นเนี่ยยังไม่อยากฟันธงแต่ผมว่าก็ยังฟันธงเหมือนเดิมว่า 80% นะเพราะว่า1ผู้หญิงชอบความสม่ำเสมอ2เคมีของเข้มกับมุกดาเนี่ยเป็นธรรมชาติทั้งในจอและนอกจอมันดูลงตัวแล้ว3เนี่ยนะมีคนพูดซึ่งผมก็เห็นด้วยนะ ทำไมแฟนคลับ ถึงชอบเข้มและมุกดานะแน่นอนคู่จิ้นหลายครั้งมาจากละครแต่การต่อเนื่องออกไปหลังละครเนี่ยนะมันต้องอยู่ที่ความเคมีของคู่นั้นว่าเป็นยังไงนะ แต่ในคู่แต่อย่างเท่าที่ผมดูมาเนี่ยนะคู่เข้มมุกดานี่เคมีเยอะสุดแล้วและที่สำคัญมากกว่าเคมีเยอะสุดคือความเป็นธรรมชาติของท่าทางแต่ตรงนั้นนะมันสื่อยากแต่สิ่งที่ทำให้เกิด แฟนคลับมากมายก็คือเสียงหัวเราะ รอยยิ้มนะมีจริงๆมีตลอดที่ทำไมคู่นี้ผมก็ไม่เข้าใจนะต้องมีเรื่องให้หาต้องมีเรื่องให้แบบ มันเป็นอะไรนะเป็นอะไรอันนี้ในทางบวกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยผมว่าผู้หญิงก็ชอบแบบนี้นะเขาชอบรอยยิ้มและเสียงหัวเราะนะมันเกิดขึ้นบ่อยๆเนี่ยใจอ่อนแน่นอนนะครับส่วนมุกดาเปิดใจดูเข้มมากขึ้นไหม มากขึ้นนะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าคลิปที่หลายๆคลิปที่บอกไปแล้วไงคำพูดหลายๆคำที่มุกไม่เคยมีเนี่ยนะแล้วแต่ก่อนมุกจะย้ำสถานะเพื่อนเยอะนะ มันมีเริ่มมีแล้วนะครับอย่างเช่นในตาเข้มเขาดูว่างเปล่าเงี้ย คือดูเหมือนบอกปัดอะแต่ผมตีในทางบวกนะที่ตีในทางบวกไม่ใช่บอกเข้าข้างเพราะดูจากบริบทการสัมภาษณ์ตอนนั้นเนี่ย ดูเหมือนกับว่ามุกเขาพยายามจะเริ่มดูเข้มมากขึ้นนะหรือว่าการที่ไอ้เข้มมาให้ของเนี่ยปกติเข้มเขาไม่ใช่แนวมุงมิงนะคือการที่คนเราได้ของแล้วดีใจเนี่ยนะแต่ไม่จำเป็นต้องพูดประโยคนี้ก็ได้ ถูกไหมครับ แล้วก็ ผมตีความจากคำพูดด้วยไม่ใช่แค่ ตีความจากน้ำเสียงที่พูดด้วยไม่ใช่แค่คำพูดตรงนั้น นะครับดังนั้นเนี่ย ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเปิดใจแล้วค่อยๆดูไปแต่อย่างที่บอกมุกเขาดูนาน นะ แล้วก็แบบไม่บอกด้วยนะแต่ผมมองว่าเข้มเนี่ยอดทนสุดแล้วพี่คนนั้นอาจจะอดทนในความหมายหนึ่งแต่เข้มเนี่ยผมก็อดทนในความหมายหนึ่งแล้วผมว่าเข้มเขาเป็นธรรมชาติแล้วเขาแบบ มีความแบบต่อเนื่องไปเรื่อยๆแล้วก็ มีอะไรที่ ผมอธิบายไม่ถูกแต่เป็นอะไรบางอย่างที่ มันมีพลังในการที่จะ อยู่ร่วมกับผู้หญิงคนนี้ที่ชื่อมุกดาเนี่ยนะฮะ มีพลังตรงนี้ ทำให้มีโอกาสเพิ่มพูนขึ้นแต่คงไม่ใช่ในเร็ววันนะ ผมขอแค่ว่าปีหน้าก็พอ ผมว่าสุกงอมระดับหนึ่งนะจริงๆอ่ะถ้าเป็นเมื่อก่อนนะผมจะคาดการไกลกว่านี้นะแต่พอเห็นสัญญาณบวกตรงนี้ผมให้ปีหน้านะครับถ้าเลยกว่าปีหน้าเนี่ยผมว่าอาจจะเริ่มยากนะครับปีหน้านี่ผม ผมไม่ถึงธันวานะฮะแต่ตอนนี้ให้จับสัญญาณเดือนธันวาไอ้เดือนกุมภาที่เป็นวันวาเลนไทน์ก่อนนะครับจะมีดอกไม้ไหมนะฮะนี่สำคัญแล้วก็ไปฝรั่งเศสไหมนะถ้าเป็นไปตาม step เนี่ย ฝรั่งเศสนะฮะไปแล้วก็มี moment ดีๆแล้วก็ มีดอกไม้ในเดือนกุมภาเนี่ยผมว่าโห พูดไม่รู้ตอนนั้นผมอาจจะให้ยกระดับขึ้นนะฮะ แล้วถ้ามีแล้วจะยังไงต่อนะแต่อย่างน้อยแต่ว่าผมว่านะถ้าหลังจากปี66ไปแล้วเนี่ยผมว่าอันนี้อาจจะเริ่มมามองว่ายากแต่ไม่จำเป็นต้องไปวิเคราะห์ขนาดนั้นบางทีผมวิเคราะห์เพื่อเปิดทางให้ท่านเห็นในมุมของผมไปก่อนนะฮะแต่ตอนนี้ผมโฟกัสจากปัจจุบันแล้วผมชอบประโยคที่ คนพูดจริงหลายคนพูดมาก่อนหน้านี้แล้วนะผมคิดว่าการจีบของเข้มมันก็จะเป็นแบบนี้คือสถานะไหนก็ได้ ใช่ไหมแล้วเราก็พร้อมรอนะแฟนคลับพูดแบบนี้แล้วผมก็ว่าเข้มเป็นแบบนี้และนี่แหละ เป็นพลังที่จะทำให้เข้ม พลิกกลับมาชนะได้ นะครับผมเชื่ออย่างนั้นแต่ความรักไม่มีชนะหรือแพ้ผมเชื่อว่าพี่คนนั้นถ้าเกิดว่า เขา ไม่ลงตัวกับมุกดาเขาก็จะเจอคนอื่นที่ดีกว่านะผมอวยพรในมุมแบบนี้นะเหมือนกันเข้มถ้าไม่เจอ มุกดาผมก็เชื่อว่าเจอคนอื่นที่ ไม่อยากใช้คำว่าดีกว่าก็เหมาะสมกว่าหรืออะไรแบบนี้ลงตัวมากกว่าบางครั้งเหมาะสมกว่าอาจจะไม่ใช่ดีกว่าก็ได้เหมือนกันมุกดาเหมือนกันก็อาจจะเจอคนอื่นที่ไม่ได้เข้มเลยก็ได้แต่ณนาทีนี้โมเมนต์นี้ เข้มมุกดาเท่านั้นนะแล้วผมว่ามีโอกาสนะ 80% นะรอลุ้นยาวๆไปถึงปีหน้านะครับรอลุ้นนะครับอันดับแรกลุ้นให้เจอ กันที่ฝรั่งเศสซะก่อนนะครับส่วนงานแฟนมีตหรืออะไรต่างๆนะอันเนี้ย ก็ค่อยไปลุ้นกันนะครับผมว่าก็ไปเรื่อยๆคืออย่าไปจับสัญญาณคำพูดตรงนั้นตรงนี้เป็นพิเศษอะไรต่างๆยังไม่จำเป็นนะครับผมว่าเน้น คือเดี๋ยวสัญญาณบางอย่างที่ชัดแล้วมาเองอย่างเช่นเนี่ยตอนมอบกำไรเลยเนี่ยมันชัดขึ้นแล้วเนี่ยมันมาเองนะเราไม่ต้องไปจับจุดเล็กจุดน้อยอะไรไปนะครับ โอเคขอให้เข้มกับมุกดาคู่กันไปนานๆนะครับแล้วก็ขอให้ได้เป็นแฟนกันในเร็ววันนะครับครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ